สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่น Give Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเหตุผลของความเงียบคืออะไรนะคะ แล้วมันจะมีการติดต่อกลับมาไหม คนที่หายไป จะหายไปนานแล้วหรือว่าเพิ่งหายไปสดๆร้อนๆตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นแม่หมออยากจะมารีวิวอะไรบางอย่างสำหรับคนที่รักสวยรักงามทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แม่หมอใช้มาสักระยะแล้วแหละ แต่ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าเคยใช้เป็นครีม แต่รู้สึกมันหนักหน้าเกินไป ของแบรนด์นี้นั่นแหละนะคะ CeraVe ไม่รู้ว่ามีใครเคยลองหรือเปล่า ถ้ายังไงมันก็จะค่อนข้างเหมาะกับคนที่ผิวแห้งนะ รู้สึกว่ามันซึมซาบเข้าได้ค่อนข้างไว แล้วก็ไม่ค่อยหนักหน้าเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบครีมอันก่อนหน้าที่เคยใช้รู้สึกมันจะหนักเกินไปนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ รู้สึกว่าโอเคเลย ใครอยากลองก็ไปตามกันได้นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย เลือกไพ่ มี1 2 3 ก็นึกถึงหน้าเขา เลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1ก็คือใบนี้นะคะ Queen of Pentacles เดี๋ยวขอมาเช็คพลังงานของเราช่วงนี้ก่อนว่า พลังงานของเราจะตรง จะดึงดูดให้เข้ามาฟังของกองนี้หรือเปล่านะคะ ถ้ามันตรงก็ดูต่อได้ โอเค มาดูซิว่าพลังงานช่วงนี้เราเป็นยังไง No Queen of Pentacles มีซ้ำขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง Two of Wands แล้วก็ King of Wands พลังงานช่วงนี้บางคนเป็นช่วงของการที่ อารมณ์ประมาณว่า ไม่ว่าใครจะว่ายังไง ถ้าเราอยากทำสิ่งนี้อยากเริ่มต้นสิ่งนี้เราก็ทำอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยปฏิเสธมาก่อน พูดคำว่า no มาก่อน เรารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้ว มันต้องลงมือแล้ว มันก็คือเป็นสิ่งที่เราเคยคิดมานานจะทำมานานแล้ว ยกตัวอย่างอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจการทำงาน ที่อยากจะทำมานานแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะติดปัญหาหลายอย่างหลายเรื่อง แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มันมีโอกาสเข้ามาแล้วอะมันน่าจะได้เริ่มลงมือทำได้แล้วแหละ หรือไม่งั้นก็ถ้าเป็นเรื่อง ความรักเนี่ยก็อาจจะเป็นเชิงที่สิ่งที่เราคิดก่อนหน้าเนี่ย ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะสื่อสารออกมา ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ชัดเจน หรือเริ่มต้นลงมืออะไรบางอย่างแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ความหวังของเรารู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะมันเป็นความที่แบบกระตือรือร้นขยันมากขึ้น รู้สึกว่า ค่อนข้างแฮปปี้ ค่อนข้างมีความสุข กับอะไรที่เราเลือกหรือตัดสินใจที่จะทำอ่ะ อาจจะเป็นเพราะเราคิดมานานแล้วด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ยังไม่สามารถเจาะจงได้นะคะ ว่ามันเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าก็ดูเป็นภาพรวมมันอาจจะค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีพลังงานประมาณนี้ก็ดูต่อว่า แล้วเหตุผลของความเงียบเนี่ย เป็นเพราะอะไร ทำไมเขาถึงเงียบไป คนที่เรานึกถึงอยู่เนี่ย ทำไมเงียบไป The Hermit The Fool The Lovers โห ขึ้นแต่ไพ่ Major Arcana ทั้งนั้น ช่วงนี้น่าจะเข้มข้นสำหรับเขามาก คือเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เป็นช่วงที่เขาได้เริ่มต้นอะไรที่รู้สึกว่ามันดีมันใช่สำหรับเขาอะ อาจจะเป็นก่อนหน้านี้เขาทุ่มเทตั้งใจเพื่อให้ได้ในสิ่งสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเขาตั้งใจอ่านหนังสือมาก ตั้งใจเตรียมตัวสอบเพื่อที่จะโดนเรียกตัวได้รับการบรรจุหรือไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก อย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าสาเหตุการเงียบของเขาเนี่ย ก็เป็นเพราะความฝันของเขาได้เป็นจริงขึ้นมาในช่วงเวลานี้หรือช่วงก่อนที่เขาเงียบไป ในกรณีที่ถ้าคนนี้หายไปนานแล้วนะคะ เหตุผลก็คือเขาไปตั้งใจอยู่กับอะไรบางอย่าง ไปตั้งใจอยู่กับการเริ่มต้นโอกาสที่เข้ามา บางพลังงานอาจจะรู้สึกว่าเจอคนที่ใช่กว่า อนาคต แฮปปี้ไปได้ดีกว่านะคะ อาจจะไม่ทุกคนนะ รู้สึกว่าเจอคนที่ใช่ก็เลย ตัดการติดต่อก็เลยเงียบจากเราไปเนี่ยแหละนะคะ หรือไม่ก็ที่บอกตอนแรกว่าตั้งใจอยู่กับการสอบการที่จะพัฒนาก้าวหน้าในชีวิตของตัวเอง ยกตัวอย่าง อีกอันหนึ่งก็คือสมมติ เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศ ก็เลยตัดสินใจที่จะ เงียบ ไป ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรอะนะคะ เป็นประมาณนั้นหรือเปล่า แล้ว คนกองเนี้ยจะมีการติดต่อกลับมาอีกไหมหรือว่าหายไปเลย ลองมาดูเพิ่มว่าจะมีการติดต่อกลับมาอีกไหม เป็น Nine of Cups Two of Wands สัก3ใบแล้วกันเนาะ แล้วก็ The Moon ติดต่อกลับมาไหมมองว่า มีนะมองว่ามีโอกาสติดต่อมานะคะแต่ว่ามันดูค่อนข้างช้ามากๆนะ อย่างเช่นเรารอเขา ใน1เดือนคาดหวังภายใน7วันแล้วกัน7วันนี้ แต่ก็ยังไม่ติดต่อมาอาจจะไกลกว่าที่เราคิดอะ นานกว่าที่เราคิดเอาไว้แต่มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ตัดกันไปนะคะด้วยความที่มันขึ้น The Moon มันก็ยังคง คิดถึงนึกถึงหรือว่ายังมีการพูดคุยกันอยู่เนี่ยแหละ บางคนอยู่ไกลกันมีการรอคอยจะได้เจอจะได้คุย สื่อสารอะไรกันนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่อ แต่จะพัฒนาไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง เนาะ โอเคมาเช็คราศีเราหรือเขาแล้วกันค่ะว่า ราศีอะไรบ้าง Pisces มีน Libra ตุล แล้วก็ Leo สิงห์ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงถ้าชอบหรือว่าตรง สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างคลิป วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2ก็คือ By the Lovers โอเคขอมาเช็คพลังงาน ดวงของเราช่วงนี้ว่า มันจะตรง กับที่เรามาดูหรือเปล่านะคะ ดูพลังงานก่อนถ้าตรงก็ดูต่อ อันนี้เปิดขึ้นมาให้แล้วนะคะเป็น mini card tarot มีเป็น5เหรียญกับ Queen of Pentacles มองว่าบางคนช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ พยายาม กับใครบางคนก็ได้กับที่ทำงานก็ได้กับคนรักหรือคนที่เราคุยอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันพยายามไปก็เท่านั้น กลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัส อะไรที่เราต้องสนใจดีกว่าช่วงนี้ อย่างเช่นก่อนหน้านี้รู้สึกว่าความรักมันไม่ดีเขาหายไปแล้วเนี่ย งั้นเรา มา โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่าไหม นะคะเหมือนแบบว่าทำอะไรมาสักระยะแล้วรู้สึกมันไม่มีค่าไม่มี ประโยชน์เลยอะก็เลยรู้สึกว่า งั้นกลับมารักตัวเอง เริ่มไปสนใจงานที่ก่อนหน้านี้เรา มีความตั้งใจมากๆอะ แล้วพอมีเรื่องความรักเข้ามาอย่างเงี้ย ทำให้เราไปโฟกัสเรื่องงานได้น้อยลงแล้วก็มีโอกาสได้กลับไปโฟกัสใหม่อีกรอบนะคะ บางคนอาจจะไปดีไปเด่นเรื่อง การลงทุนการทำธุรกิจด้วยซ้ำช่วงนี้ นะคะถ้าเป็นพลังงานประเภทนี้แบบนี้ อาจจะใกล้เคียงก็ได้ไม่ได้ต้องทั้งหมด 100% ก็สามารถฟังต่อว่า มาดูซิว่าเหตุผลเขาเนี่ยที่หายไปคืออะไร อยากรู้จริงๆเลย ทำไมเงียบไปเลย No Six of Wands Six of Swords นะคะ Five of Pentacles Eight of Cups เหตุผลที่หายไปเพราะอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีใครที่ปฏิเสธกัน ยกตัวอย่างนะคะว่า คุยอะไรกันบางอย่างแล้ว มันรู้สึกเข้ากันไม่ได้รู้สึกว่า มันยากจังเลย ทำไมพยายามกี่ครั้งกี่หนมันก็ยังคำตอบเดิมหรือว่าความรู้สึกมันก็ยังรู้สึก เนี่ยมันเป็นไพ่ Five of Pentacles ซ้ำเลยนะคะไพ่นี้มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างท้อแท้ค่อนข้างไร้ค่าค่อนข้างรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้ยากมัน ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปมัน พยายามเท่าไหร่ให้ตาย ก็รู้สึกว่ามันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วหรืออะไรเงี้ย อาจจะเป็นความรู้สึกเขานะคะที่ เป็นเหตุผลของความเงียบ ไปในตอนนี้ บางคนก็คืออยากที่จะกลับไปคิดทบทวน กลับไป จมอยู่กับ ความคิดของเขาเนี่ยแหละ เพราะว่ารู้สึกอารมณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ด้วยไพ่หน้าไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นไพ่ที่อารมณ์ค่อนข้าง lost สูญเสีย หรือ เขาไม่รู้ว่าเขาโดนเราปฏิเสธอะไรมาหรือเปล่านะ ที่ทำให้รู้สึกแบบนั้น นะคะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกประมาณนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะมีปัญหา เราเปลี่ยนไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือพลังงานมันสลับกันได้เป็น vice versa ก็ต้องดูว่า สถานการณ์มันประมาณไหนเนาะแต่คือ อาจจะมีทะเลาะแล้วมันผิดใจมันไม่เข้าใจกันเนี่ยแหละ ทำให้ความรู้สึกมันรู้สึกไปต่อได้ยาก เป็นปัญหาเดิมที่มันเปลี่ยน แล้วมันก็ยังคงย้อนรอยเดิมมันแก้ไขไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลของความเงียบนี้หรือเปล่า โอเคแล้ว ไม่งั้นความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันความรู้สึก แย่ขนาดเนี้ยแล้วมันจะยังมีการกลับมาอยู่ไหมหรือว่าหายไปเลย มาดูกัน Wheel of Fortune Six of Wands Eight of Cups แล้วก็ Five of Pentacles Five of Pentacles สามใบเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกมันทำไมแย่อะไรขนาดนั้น ไม่รู้ว่าพูดแรงใส่กันอะไรหรือเปล่าอะนะ แต่คือค่อนข้างเจ็บช้ำน้ำใจ เจ็บใจ เจ็บจี๊ดมากๆ จริงๆ โอกาสการกลับมา การติดต่อ การได้ไปต่อก็ยังมีนะคะ แต่มันค่อนข้างเด่นกับความสัมพันธ์ที่รู้จักมานานแล้วนะ ถ้าแบบเพิ่งคุยกันไม่กี่เดือน ไม่กี่วันอะไรเงี้ย โอกาสจะไปเลยมากกว่า แต่ถ้าคุยเป็นคนรอบตัวหรือว่ารู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์ที่จะวนเวียน เป็นคนที่ต้องเจอต้องคุยต้องอะไรเงี้ยอยู่แล้ว มองว่าก็ยังตัดยากนะคะ แต่ความรู้สึกมันก็ยังไม่หายไปง่ายๆอะนะ ความรู้สึกที่บอกว่า มัน ท้อจังเลยทำไม มันปรับไม่ได้สักที มันจูนกันไม่ติดสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกแบบนั้นก็ยังคงมีอยู่ ถึงจะมีการติดต่อหรือได้ไปต่อก็ตามอ่ะ มันก็ยัง ก็คือบอกว่า หน้าไพ่ก็จะบอกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านี้นะคะ เนาะ คือถ้ามีการกลับมาจริงๆ หรือยังได้ไปต่อนะคะ ก็ต้องพยายามเคลียร์ใจกันเรื่องความรู้สึกอะไรกันตรงนั้น ที่เรารู้สึกว่ามีพูดไม่ดี มีพูดไม่ให้เกียรติอะไรกันหรือเปล่า ลองย้อนไปดูนะคะ โอเค มาดูราศีกัน ราศีเราหรือเขาเป็นอะไรได้บ้าง Libra ตุล Capricorn มังกร แล้วก็ Aries เมษค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบหรือว่ามันตรง ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 ก็คือใบนี้ Two of Swords ขอเช็คพลังงานภาพรวมของเราช่วงนี้ก่อนเป็นยังไงบ้าง อันนี้แม่หมอก็เปิดมาให้แล้วนะคะ เป็น mini card มีเป็น King of Wands กับ Ten of Pentacles พลังงานช่วงนี้เช็คชัวร์ก่อนนะคะว่ามันเป็นกองของเราเนาะ ฟังแล้วดูว่ามันตรงกับเราเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่า ถ้าตรงก็สามารถฟังต่อได้เนาะ โอเคก็ พลังงานเราช่วงนี้นะคะ เหมือนจะเด่นเกี่ยวข้องกับการทำงานที่ต้องค้าขาย ขายของหรือว่าโฆษณาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราอะให้กับลูกค้ารายใหญ่หรือทำเป็นบริษัทองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ อาจจะค่อนข้างเด่นไปกับธุรกิจที่ทำเป็นครอบครัวทำเป็นธุรกิจของมีค่าอสังหาริมทรัพย์ หรืออะไรที่ดูใหญ่ๆไปเลย ซึ่งช่วงนี้มันอาจจะไปเด่นในเรื่องของการค้าขายการลงทุน หรือใครหวังที่จะได้เกี่ยวข้องกับมรดกสมบัติของมีค่าของชิ้นใหญ่อะไรพวกนี้นะคะ อาจจะข้องเกี่ยวอยู่กับพวกประเภทนี้หรือเปล่าในช่วงนี้ ถ้าใช่เราก็ฟังต่อว่า สรุปแล้วเหตุผลของความเงียบที่เขาหายไปเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร คนที่เรานึกถึงอยู่ทำไมถึงหายไป Six of Pentacles Page of Swords Page of Wands Eight of Swords คือมันมองเห็น เหมือน อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสการเริ่มต้นอะไรใหม่ให้กับเขาบางอย่างอะนะคะ ซึ่งเขาคิดว่าก่อนหน้านี้ ปัญหามันเยอะ หรือว่าโอกาสยังไม่มีมาเลยอะ แต่พอช่วงเนี้ย พอเขาได้รับหยิบยื่นโอกาสเข้ามาเนี่ย เขาก็เลยจะต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อน อย่างเช่นโอกาสที่จะ ได้งานใหม่ โอกาสที่จะได้ โยกย้ายเปลี่ยนที่ หรือบางคนเนี่ย ถ้ามีโอกาสในการที่ได้งานแล้วมันจะต้องย้ายที่นะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ที่จะต้องอยู่ไกลกันเนี่ย ก็เลยเป็นไปได้ยาก ก็เลยมีความคิดที่ว่า ถ้าอยู่ไกลกันมันก็ไม่น่าจะได้คุยหรือว่า ได้สานสัมพันธ์กันได้ง่ายๆขนาดนั้นนะคะ มันก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลของความเงียบในความสัมพันธ์นี้แหละ หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ย บางคนนะคะ อาจจะยังมี นึกถึงคนเก่าหรือ มีเกณฑ์ที่คนเก่าๆเขากลับมาก็ได้นะ เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะ ไปต่อกับเราหรือว่าเงียบไป กลับไปหาคนเก่าไหมหรือว่า อาจจะไปลองพยายาม อย่างเช่น คนเก่าเขาอาจจะให้โอกาส เขา ได้กลับไปคืนดีหรือไปคุยไป เริ่มต้นอะไรกันใหม่อีกครั้งอย่างเงี้ยนะคะ หรือเปล่านะคะ ถ้ามีเรื่องแบบนั้นอะ ก็จะต้องดูให้ดีเลยอะต้องระวัง เพราะไม่งั้นในอนาคตเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถตัดคนเก่าไปได้ มันก็จะเป็นปัญหา อยู่เรื่อยๆ โอเค แล้วมาเปิดเพิ่มดีกว่าว่าแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะ ได้มีการติดต่อกลับมาไหมหรือว่าหายไปเลย หรือมันจะแนวโน้มยังไงนะคะ Three of Wands Two of Cups Page of Wands Three of Swords Page of Wands ซ้ำนะคะ มันก็เป็นพลังงานของการเริ่มต้น Three of Wands เนี่ยไพ่เลข3ขึ้นมา2อันเลยไพ่เลข3คือบุคคลที่3มือที่3เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่เรากับเขา2คนแน่นอน อย่างที่บอก ถ้าเป็นเขาที่หายไปเงียบไปก็เป็นฝั่งเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนที่มีคนอื่นมีอีกคนเข้ามานะคะ ค่อนข้างเด่นชัดว่าน่าจะมีอีกคนเข้ามา อาจจะเป็นโอกาส คนเก่าเขาเนี่ยแหละ จะเป็นใหม่หรือเก่าก็ได้ แต่เหมือน น่าจะเป็นคนใกล้ชิดเขามากกว่า เป็นเพื่อนมาก่อนเป็น เพื่อนเคยเรียนมหาลัยเคยทำงานเคยอะไรเงี้ยด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะตัดมันก็ยาก ซึ่งถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้มันยัง ได้ไปต่อ ยังมีการติดต่อสื่อสารหรือว่ากลับมาไหมมันก็ยังมีนะแต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่าที่เราหวังไว้แน่นอนเพราะว่าด้วยความที่มันขึ้น3ดาบ มันก็จะมีเรื่องที่เรารู้สึกแบบเจ็บใจ มันไม่เป็นเหมือนที่คิดเลยอะนะคะอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกเราที่แบบบางคนอาจจะรู้สึก แป๊บๆในใจ เจ็บๆ เพราะว่าเลข3ขึ้นค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะเด่นชัดในเรื่อง บุคคลอื่นเข้ามาเนี่ยแหละ เพราะนั้นถ้ามีการกลับมาจริงๆให้เราไปเช็คดีๆนะคะ กลัวถ้ามันเป็น3ไปเรื่อยๆมันก็จะเคลียร์ได้ค่อนข้างยาก เราตัดตั้งแต่เนิ่นๆชัดเจนตั้งแต่แรกดีกว่า นะคะ เพราะนั้นก็คือยังไม่แนะนำในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะ ถ้า move on หรือว่าเขาเงียบหายไปแล้วมันก็อาจจะเป็นโอกาสดีก็ได้ที่เราจะ ได้ move ไปจากเขาอะ โอเคมาดูราศีเราหรือเขาก็ได้นะคะ Taurus พฤษภ Virgo กัน Leo สิงห์ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงถ้าชอบหรือว่าตรงยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ